โอเค แล้วก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านกันด้วยนะ โอเค ก็ผมก็ริเวอร์ซีเฮดนะ โอเค วันนี้ผมจะมา เรียกว่ายังไงเลย เล่นโปเกมอนนะ โปเกมอนภาค Mega Sol X โอเค นี่เลย นี่ Mega Sol X นะ โอเค โซ X ป่ะ หรือว่า Sol X ผมก็ไม่ค่อยเข้า ผมไม่เก่งเรื่องภาษาอังกฤษนะ เข้าใจป่ะ ถ้าใครที่อยากเล่นนะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่างนะ โอเคนะ ใช่ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ข้างล่าง โอเค เราจะมาเรียกตัวละครกัน โอเค ผมจะเอาเป็นตัวผู้ชายนะ โอเค อันนี้ก็คู่แข่งเรานะ โอเค ชิกกี้นั่นแหละ โอเค ไป ออกเดินทางกันครับ วันแรก ผมบอกไว้ก่อนนะครับ ถึงจะไม่มีคนดูผมก็จะลงนะ โอเค ขอแค่คนดู 20 คนก็พอใจแล้วเนี่ย ผมปลื้มแล้วจริงๆ โอเค เดี๋ยวตั้งค่าทำหน้าจอใหญ่ เดี๋ยวผมมาสอนนะ ว่าทำไง ถ้าใครอยากให้สอนนะ มันจะมีคนสนใจกูหรือเปล่า <laughs> เอางี้ดีกว่า แน่นอนครับ นี่เราก็ต้องเลือกตัวนี้แล้ว แน่นอน แน่นอน คือผมอัดไปแล้วรอบนึงนะ แต่มันเสียไง ผมเลยต้องมานั่งอัดใหม่ ไม่บอก อีวุยเหรอ มันชื่ออะไร อุ้ย นี่มัน ลิทิน ฮะ โปเกมอนผมชื่ออะไรนะ ลิทิน ตัวเหี้ยอะไรชื่อลิทิน เฮ้ย เดี๋ยวผมขอปรับอันนี้หน่อยแป๊บนึง เอาเป็นอะไรดีอะ เฮ้ย นี่ไง ดูหล่อเท่ขึ้นมา โอเค เราจะต้องไปหา วิคาม เอ้ย ไม่ใช่คาแมงดิ ซินิกาเมะ ใช่ ใช่ จำได้ เก็บเวลครับ เก็บเวล ซินิกาเมะ ซินิกาเมะ มันลง shader ได้ด้วยนะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันแหละ วิอันนี้ผมจำไม่ได้นะ แต่มันจะมี แต่เป็นร่างแรกของเซอร์ไนท์นะ ใช่ ของเซอร์ไนท์เลยนะ แล้วก็มันจะมีตัวหนึ่งที่มันเป็นแบบเหมือนอัศวินอ่ะ ตัวนั้นโคตรเท่เลย อันนี้ก็จำไม่ได้นะ ถึงจะมีภาษาอังกฤษให้อ่านก็เถอะ ผมก็อ่านไม่ออกหรอกจริง มันเป็นภาษารัสเซียป่ะ ใช่ไหมมันเป็นรัสเซียหรือฝรั่งเศสเนี่ย แต่ถ้าภาษาอังกฤษเหมือนผมก็พออ่านได้นะแต่นี่มันแบบ ชื่อโปเกมอนมันเป็นแบบฝรั่งเศสไปเลยไอ้ ใครเขาจะอ่านออกอ่ะอันนี้ผมจะเร่ง speed ไปเลยนะโอเคผมจะ กด speed ฟาร์ม ฟาร์ม ฟาร์มไม่ไหว โอ้ย นี่จะถามนี่ ติด burn ติด burn นะโดน burn นะ <laughs> โดน burn ไปแล้วนะ โอเคโอเค โอเคโอเคโอเคไป ไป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 กันต่อดีกว่า ถ้ามีเสียงหน่อยก็ ขออภัยด้วยนะ เวลามันมีเสียงกดใช่ไหม ผมไปฟังในคลิปอะมันมีเสียงกด เป็นอะไรที่น่ารำคาญเลยใช่ไหมล่ะแต่ก็ทนทนกันไปหน่อยเถอะ ถึงมันจะไม่มีคนดูก็เถอะ ท้อ แล้วผมจะมาบอกกฎนะว่าสำหรับ ซีรีส์นี้ที่ผมจะทำนะคือแบบยังไงอะ เฮ้ยไม่เอาดีกว่า ผมว่าเล่นอย่างเงี้ยแหละดีละ หุย ลุงโคตรโหดเลยว่ะ ลุงเขาก็ตึงเกิน โอเค ตรงนี้เราจะเจอกีนนะถ้าจำไม่ผิดอะ เราจะไหวไหมวะทุกคน เอ้า ไม่มี ไม่มีก็โชคดี แต่ในภาคไฟเลสอะมันจะมีนะ ผมเล่นบ่อยผมจำได้ วิชาน้ำถ้าน้ำไม่ไหว เราไม่ต้องฮิวหรอกจริงๆเราแบบ เราตึงเกินไง เราไม่ต้องฮิวจริงๆนะ โอเค วิก อุ้ยไม่ได้เมกาว่ะ ก็ดีนะ คนจริงเขาไม่ฮิวกันจริง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มี potion ไหนก็ดีนะ โอ้ยโอ้โหอะไรอ่ะ แพ้ว่ะพี่บ้าบอ ลูกนี้เราน่าจะฮิวที่โปเกมอนเซ็นเตอร์ก่อน โอ้ยคนดูเอ้ย ผมจะพยายามกดเบาๆนะโอเค เอ้ยมันเบาๆเบาไม่ได้มันต้องเร่งอะอะไรอะ โอเคเราจะเล่นแบบช้าๆไปเลยแล้วกัน สำรวมสำรวม โอเค ไป เฮ้ย เหนื่อยใจจริงๆเมื่อไหร่เราจะได้ดังกับเขาสักทีนะ ใช่ไหม ไป เฮ้ยเมื่อกี้มันทะลุป้าย มาเลยพวก ไม่ได้เก่งครับไม่ได้เก่งอุ้ยติดเบิร์นติดเบิร์นสวยสวยนั่นแหละ กดเบาๆไม่ได้แล้วคนอื่นไม่คนดู แบบมันเกินนะกดเบาไม่ได้แล้ว เชี่ยเหนื่อยใจว่ะ ผมจะรีบสู้แล้วผมจะรีบออกเลยนะ เดี๋ยวถ้ามีตัวสนใจเดี๋ยวผมจะจับเลยละกัน วิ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 เอา อาจจะไม่ได้จับแล้วล่ะ เฮ้ยไม่ได้ละไม่ได้ละ อ๋อมันขึ้นมันขึ้นไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังได้อยู่ ความจำเต็มมาก เกินไปมั้ย ผมต้องรีบต้องรีบต้องรีบ ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้อุ้ยอุ้ยเบลดัมเบลดัม ตัวนี้น่าสนใจ ชิบหายแล้วไงอุ้ยได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้น่าสนใจตัว ไม่นะ เฮ้ยน่าสนใจอยู่ ต้องได้ละต้องได้ละ มีโปเกมบอล5บอลวะผมว่าไม่ทันแน่เลยวะ มันอาจจะตายก่อน เฮ้ย ชิบหายแล้วไง ตาย หมดเลยวะ เมตากอสกู <laughs> อดเลย โอ้ยอดเลยอะเมตากอส อุ้ยตัวนี้ก็น่าสนอยู่นะ ไม่เอา เก็บเวลดีกว่า จริง จริง ไม่ไง โอ้โหยเราไม่ผ่านวะหัวต้องข้ามไป น่าสนใจ มารอบนี้ผมสู้ได้เชื่อดิ เชื่อใจผมเอา มันเป็นโปเกมอนเลยเนี่ยมันเป็นแบบยังไงอิสระแหละ เราก็มีผิดพลาดกันได้ แต่พลาดไปบ่อยพลาดบ่อยไปมันก็ไม่ดี มาดิ ก็มาดิ ก็มาดิมังคุด ก็มาดิ อันนี้มังคุดแบบปอกเปลือกอ่ะ ติดเบิร์นอ่ะ บอกแล้วว่าผมจะไม่ทำให้คุณดูผิดหวัง ชิบหายชิบหายละโอ้ยชนะได้อยู่ ไป กว่าจะชนะเนาะ เอ๊ะ เอ๊ะ สู้ดีกว่า จริงเราเก็บเวลไง มาเลยเจ้าหนุ่มน้อย วิ เสียงอะไรวะ จะตายจะตาย เฮ้ยทำไมเป็นจอใหญ่มันก็ดีอะเนี่ยท่านผู้ชม คุณผู้ชม ถึงจะไม่มีคนชมถึงจะไม่มีคนดู ก็ต้องเรียก เหนื่อยใจ มาดิก็มาดิก็มาดิก็มาดิ ก็มาดิอย่าค่ะอย่า ก็มาดิอ้าวขี้เกียจวิ่งอะเฮ้ ขอโทษที่ผมซ่า เพราะพ่อผมเขาสั่งให้แบบเขาพ่อผมแบบ เป็นคนสอนให้เปิดตั้งแต่เกิดอะไรเงี้ย เกี่ยววะ ไม่น่าเกี่ยวนะ แหม ผม แหม ยังไม่มีตัวไหนน่าสนใจเลย วิทีเดียวตายโคตรตึงเอาชิบหายแล้วไง เอ้ยมาดิก็โคตรตึงอ่ะ ก็ตึงอ่ะ ก็ตึงอ่ะ ตาย ชิวๆอ่ะ GG easy อิเล็กลิงใช่ไหมใช่ไหมมันชื่ออะไรอ่ะ ขอโดนด่าไหนเลยกู โง่มากเลยว่ะ เติม potion ก่อน ก็มาดิ ว่าจะทำเกมผีด้วยนะ แต่เป็นคนกลัวผีอะ จะทำดีไหมนะ แล้วจะมีคนดูไหมนะ จะหลายเกมอะที่อยากทำมากเลยตอนนี้ ผมก็จะบอก ใครที่อยากโหลดเกมนี้นะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะ โอเคไหม ถ้าใครอยากเล่นนะ ก็เล่นไปพร้อมผมเนี่ยแหละ โอ้ย เหนื่อยจริงๆเลย โอ้ย เอ้ย เมื่อกี้เนี้ย ไฟล์มันเสียนะ เอ้ย ไม่ใช่ไฟล์เสียสิ มันคลิปมันตัดไปอะผมท้อมากเลยอะ ขอโทษด้วยนะทุกคน เอ้ย ไม่มีทุกคนหรอก <laughs> ผมมันไม่ได้ดังไง ขอโทษด้วยนะ ก็ ผมไปลอง teaser มาแล้วนะ ตรงเนี้ย ผมจัดการไปแล้วหนึ่งตัวนะ ไอ้ตัวเนี้ย เนี่ย ตัวเนี้ย ซึ่งผมมาลองท้าดูเว้ย ก็คือแบบยังไงอะ มัน อ่ะ เดี๋ยวสู้ให้ดู ผมว่าผมไหวเว้ย ขอดูนะ ไม่มีคิวใช่ปะ ไม่มีคิวอ่ะ ไม่มีคิวน่าจะแพ้ท่านี้ใช่ไหมล่ะ เนี่ยกรงเล็บเหล็กอ่ะ เดี๋ยวดูนะ ดูนะ ดูมันต่อยผมคืนนะ โอ้โห ลองไฟดิ โหยไฟ แทบไม่เข้าอ่ะ บอกเลย มันเหมือนกระดิกอ่ะ เหมือนแบบ ดูกรงเล็บเหล็กนะ กรงเล็บเหล็กเข้านะ กรง เอ้ย ลิ้นพัน กรงเล็บเหล็กเข้านะ แต่เอา บ้า ตายเลย ก็ อาจจะขัดข้องนิดหน่อยนะ โอเค ก็เดี๋ยวรอชม EP 2 นะ โอเค ก็เดี๋ยวต่อ EP 2 เลยนะ เอ้ย ก็เดี๋ยวรอ เสียงรถ ก็เดี๋ยวรอ EP 2 นะ โอเค เดี๋ยวผมทำแน่ ถ้าคนดู 20 คนนะ เนี่ยผมหวังแค่นั้นแหละ ถ้าคนดู 20 คนเดี๋ยวผมทำเลย จริง ไม่ได้หวังอะไรเยอะนะ คนดู 20 คนผมทำเลยจริงๆ อยู่ที่อะไรเนี่ย เดี๋ยวผมจะไปตามจับไอ้ตัวนั้นมาด้วย ไอ้ มันชื่ออะไรนะ อีวังโค ผมจำได้แล้ว มันชื่ออีวังโค ใช่ใช่ นั่นแหละ เดี๋ยวผมจะพยายามจับมันมา EP หน้าเจอกัน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะ